ปกเปกปกเปกปกเปกได้เวลาก็มาแล้วครับแม่นเสียงพี่ๆลูกค้านะครับเป็นเสียงฝนครับฮอดยามเทื่อใดก็มาทันทีครับพี่ๆก็ทันได้ขายของจักออเดอร์ครับพี่ๆเชื่อบ่ครับยามเช้าครับแดดเปรี้ยงๆครับพอตกแลงมาก็เป็นแบบนี้แหละครับพี่ๆก็ห้ามบ่ได้หรอกครับเพราะว่าเป็นฤดูกาลเพิ่นครับแต่ว่าเพิ่นก็ตกทีโพดครับจังใดผมก็อยู่ท่าพี่ๆอยู่นี่เด้อครับร้านยำแซ่บๆครับผมก็จะเป็นเมนูที่พี่ๆโทรมาสั่งครับว่าคันฝนหยุดแล้วอ้ายสิออกไปเอาว่าซั่นว่าผมก็เลยบอกว่าเดี๋ยวผมเฮ็ดไว้รอเด้อครับอ้ายนี่ก็คือยำเส้นแก้วรวมมิตรทะเลครับแบบชุดใหญ่ครับพี่ว่าน่ากินบ่ครับคันบ่เชื่อลองมาซิมเบิ่งเด้อครับเด้อผมก็สิตั้งใจเฮ็ดแบบแซ่บๆครับพี่ๆเส้นแก้วก็สิเป็นเมนูเด็ดของร้านอีกเมนูนึงนะครับใส่เส้นแก้วมือนึง
บ่ ผม แต่ แต่ อันนี้ บอก ผม และ พี่ ย้ำ
สามสี่ ถุงครับจังว่าพี่ๆหลายคนมักกินหลายๆครับแก้วของเฮาก็สิเป็นเส้นแก้วอย่างดีนะครับกินเข้าไปรู้สึกฟินมากครับท่านผู้ใดมากินยำเส้นแก้วก็บ่ควรพลาดเด้อครับมื้อนี้มีสายโทรเข้าบ่อยมากครับเพราะว่าลูกค้าออกจากบ้านบ่ได้นะครับก็ย้อนว่าหยังก็ย้อนว่าฝนตกปล่อยๆครับพี่บางคนบอกว่าฝนแค่นี้เฮ็ดหยังเอื้อยบ่ได้หรอกบักหลาฮ่าพี่ๆยกโทรศัพท์ขึ้นบ่ว่าคือสิถ่ายรูปผมแม่นบ่ครับแต่ที่ไหนได้เพิ่นบ่ได้ถ่ายเพิ่นว่าครับเพิ่นหาหม่องสแกนว่าซั่นว่าโอ้ยผมก็หลงดีใจคิดว่าถ่ายรูปผมครับฮ่าพี่ๆเห็นหยังบ่มื้อนี้ผมมีเวลาจัดร้านยังสวยเลยครับเพราะว่าตั้งแต่มาตั้งร้านครับฝนทันได้หยุดครับมีลูกค้าเข้ามาน้อยมากครับปกติแล้วเวลาผมยกของเข้ามาครับลูกค้าก็สิเข้ามาถามเลยว่าตั้งร้านแล้วไปครับก็สิบอกพี่ๆไปว่ายังอีกสักรอบก่อนบ่ครับพี่ๆค่อยกลับมาครับผมก็สิแล้วพอดีครับคือบรรยากาศยามแลงครับยามฝนตกครับของตลาดพัฒนาครับเป็นไดครับชุ่มฉ่ำครับพี่ๆท่านใดครับหาแนวกินแซ่บๆครับเป็นกับข้าวก็ได้หรือว่าของกินเล่นครับว่าสิเป็นผักสดของสดครับมีทุกอย่างครับมาได้เลยครับลานจอดรถกว้างๆครับที่ตลาดพัฒนานะครับบ่ผิดหวังแน่นอนครับมีของแซ่บครับร้านค้าหลายร้านครับพอผมเงยหน้าอีกเทื่อนึงก็เห็นลูกค้าเต็มร้านแล้วครับก็เลยถามพี่ๆว่ารับหยังดีครับพี่ก็เลยบอกว่าบ่ได้มาสั่งยำมาหลบฝนว่าซั่น
คือ เส้น ก็ แต่พี่ เห็น เพราะว่า ครับ ผม นี่ก็ ครับ หรือว่า รับรอง อืด ผม พี่
<laughs> ฮ่านี่ผมเว้าหยอกๆครับมาสั่งยำนั่นล่ะครับบ่รู้ว่าผมคิดไปเองหรือว่าจังใดก็บ่รู้ครับพี่ๆอาจสิคิดผิดก็ได้หรือสิคิดถูกก็ได้พี่ๆลองแนะนำผมแน่ครับคันเฮากินยำยามฝนตกมันสิเป็นแบบว่าฟินมากแม่นบ่ครับพี่ๆใดพี่ๆก็ลองเมนบอกผมได้เด้อครับแล้วผู้ที่อยากกินยำอีกผู้นึงก็คือสาวอ้วนของผมนั่นเองครับท่านได้หยุดแม่นบ่เป็นไดนี่เลยครับผมก็หาแนวกินมากินล่อเลยครับสิหยุดบ่หยุดคันบ่หยุดผมสิกินไปเรื่อยๆเด้อมีคนเคยบอกผมว่าคันเงียบให้หาหยังมากินครับเป็นวิธีแก้เคล็ดให้ร้านขายดีว่าซั่นก็เลยว่าบ่ทันแล้วครับพี่ๆฝนตกยังบ่ทันได้หยุดเลยครับไหนๆผมก็ได้กินแล้วครับผมก็ให้สุดเลยครับตามด้วยนมอีกขวดนึงครับพี่ๆเป็นว่าคงจะได้เวลาแล้วครับบ่แม่นได้เวลาขายได้ครับได้เวลาเก็บร้านครับเว้าแล้วผมก็อยากสิฮ้องให้ครับพี่ๆแต่ก็บ่เป็นหยังครับเฮายิ้มสู้ไว้ก่อนครับนี่แหละครับมื้อใดท่านฝนตกครับร้านยำก็สิเงียบแบบนี้ครับของก็สิเป็นระเบียบเรียบร้อยแบบนี้ครับนี่ก็คือภาพบรรยากาศของร้านยำนะครับผมเอามาฝากพี่ๆครับในมื้อที่ฝนตกครับในมื้อที่บ่มีลูกค้าครับเงียบเหงาครับเบื้องหน้าเจ้าของก็เป็นตาเหลือโตนครับแต่ก็ยังยิ้มได้อยู่ครับพี่ๆผมกำลังแซ่บกับการกินอยู่ครับพี่ๆฮ่าได้ร้านอื่นสิเป็นแบบผมบ่เนาะผมก็เลยหันไปเบิ่งครับคนยางตลาดน้อยมากเพราะว่าปกติแล้วครับลึบลับลึบลับเต็มครับผมแต่บ่เป็นหยังครับมื้ออื่นเฮามาสู้กันใหม่ครับสาวอ้วนถามผมว่าแนวกินแซ่บๆเบิดไปไอ้แจ๊คผมก็เลยบอกไปว่าเบิดแล้วสั้นๆเฮาฟ้าวปิดร้านแล้วไปหาหยังกินแซ่บๆกันดีกว่าบ่ผมก็เลยบอกภรรยาอ้วนผมไปแบบนี้ครับ
อัน แต่ ผม ขั้น จัง และ ฝน เจ้าบัดนี้ ผม ใน เอา และ ใน พอ คือครับ ครับ สั่ง
นี่แหละครับคือการให้กำลังใจกันครับ มื้อใดที่เฮาขายเงียบขายบ่ดีครับเฮาก็สิมอๆแม่ๆกันแบบนี้แหละครับพี่ๆเอาเป็นว่าผมก็สิฟ้าวหั่นของเอ้ยผมก็สิฟ้าวเก็บร้านก่อนเด้อครับจังใดผมก็ขอฝากร้านยำร้านน้อยๆเด้อเด้อครับพี่ๆคันบ่มีกับข้าวหรือคิดหยังบ่ทันออกครับก็นึกถึงร้านยำเด้อเด้อครับมื้อนี้ดูท่าแล้วฝนคือสิตกทั้งคืนครับคงบ่หยุดง่ายผมก็สิฟ้าวเก็บร้านแล้วก็กลับไปหาครอบครัวครับไปเฮ็ดกับข้าวไปหาหยังกินแซ่บๆให้ลูกๆครับพี่ๆจังใดก็ฝากอุดหนุนร้านยำเด้อเด้อครับเจอกันใหม่ครับที่ตลาดพัฒนาครับสำหรับมื้อนี้ผมสิขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ครับบ๊ายบายสวัสดีครับ